ไปพี่น้องเอ้ย มาซื้อของ บ่มีวิดีโอเลย มาซื้อของนี่ค่ะ ย่าง ไปซุปเปอร์มาร์เก็ต คนเดียว ฉันก็เดินคนเดียว ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต ถ้าตาไล่ ตาไล่ก็อยากขึ้นแล้วก็ ทางกลับบ้าน ค่ะ รถขนของเขาตัวนี้ เขาก็จะเป็น ระเบียบเรียบร้อยอยู่ นะคะ <laughs> นี่ค่ะ ของ นี่หนาว ตอนนี้แปดองศาเลยพี่น้อง แต่ก็ บ้า <laughs> มีรถบัสพี่น้อง <laughs> ทางผ่านอีกเลยนะคะ นี่ ห้วยอีกแล้วพี่น้อง ห้วยหมองเก้า ผ่านห้วยนี่ซุมื้อ ถ้าไปซุปเปอร์มาร์เก็ต รถนั่น มีรถอยู่ค่ะ แต่ว่าเราบ่มีใบขับขี่ มาอยู่เยอรมันต้อง มีใบขับขี่นะคะ ถ้าเราบ่มีใบขับขี่ เราก็ ขับรถบ่ได้ค่ะ เราก็เป็นแค่ผู้ซ้อนท้ายซื่อซื่อเดะ บ่ว่า บ่ว่าอิหยังเดะ บ่ว่ารถมอเตอร์ไซค์หรือว่า อ่า รถถีบ ทุกรถ ต้องมี ใบอนุญาต บ่ว่าอิหยังก็แล้วแต่ค่ะ เขาสิบ่ให้เราขี่รถมั่วซั่ว อืม แท็กซี่ก็ โคตรแพง <laughs> ทางขึ้นบ้าน <laughs> มีอันนากบาพาไปอยู่ แต่ว่า ทางนี้บ่อยากไป อันนี้ สุดดับเพลิง อันนี้ของ พวกเทศบาล คล้ายๆเทศบาลเขานั่นแหละค่ะ เนี่ย บ้านพ่อใหญ่ก็อยู่นั่นน่ะ ฮัลโหล <laughs> ทางขึ้นบ้าน ตาลายนิดหนึ่งเด้อ <laughs> เฮ้ย บ่ได้เอาไมค์ นี่ค่ะบ้าน บ่ได้เอาไมค์ บ่ได้เอาไมค์อัน โทรศัพท์มา เจอไหมคะ อันนี้ทางย่างขึ้นบ้านพ่อใหญ่ โอ้พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่แล้วบ่สำบาย ข้อยก็เลยได้ไปซื้อของ ย่างไป นะคะ นะคะ นี่ค่ะ ทั้งถ่ายวิดีโอ ทั้งย่างพี่น้องเอ้ย รถเพิ่น บ่ได้ปลูกป่า <laughs> Ja, สวย ถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วนะ นี่บ้านพ่อใหญ่อยู่ทางนี้ พ่อใหญ่ยังไม่ขึ้น มา นี่ โอ้ย ต้นไม้เต็มอีกแล้ว โอ้ย รถผู้ใดมาจอดนี่นี่ ฮะ รถขึ้นหมาหรือคุณหมอ บ้าน บ้านอยู่นี่ บ้านอยู่นี่ แค่นี้ก่อนนะพี่น้อง